ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ทางที่ผมเลือกอ่ะ มันลำบาก มันจะเห็นแก่ตัวไหมอ่ะ ถ้าผมจะขอให้คุณเลือกทางเดินเดียวกับผม
จากเสียหัวลองไปเปิดฟังดูนะ มันไม่มีอะไรให้ฟังหรอก
โทษนะคะ วันนี้น่านน้ำมาที่นี่หรือเปล่าคะ
นายนี่เองอะ
นึกไว้อยู่แล้วว่าเธอต้องมา
อย่าเข้าใจฉันผิดนะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพราะว่าฉันชอบนาย
เหรอ แล้วมาทำไม
น่านน้ำ มาแอบอยู่นี่นี่เอง ถ้าเราไม่ตามหานายทุกวัน ชาตินี้เราคงไม่ได้เจอกันใช่ไหม แล้วนี่ใครอ่ะ
พี่สาวเราเองอะ
พี่สาวเหรอ คิดว่าเราจะเชื่อเหรอ
ผมมีเงินอยู่แค่นี้อะพี่ เดี๋ยวพี่เอาไปให้หมอก่อนนะ แล้วบอกเดี๋ยวผมจะหาเพิ่มให้ เราต้องผ่านไปด้วยกันนะพี่ ที่เราไม่อยากเจอเธอ เพราะเราไม่อยากให้เธอรู้ว่าเรากำลังแย่ แม่เราป่วยเป็นมะเร็ง พี่สาวเราก็ตกงาน บ้านเราก็กำลังโดนยึด ตอนนี้เราไม่เหลืออะไรเลย ตอนนี้เราเหลือแค่เธอ เธอจะไม่ทิ้งเราไปใช่ไหม
งูพิษ คืองูที่อันตรายที่สุด ถึงมันจะเลื้อยเชื่องช้าเพราะไม่กลัวใคร แต่เมื่อไหร่ที่คิดจะฉก มันจะโจมตีอย่างรวดเร็ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ เธอมีเงินให้เรายืมไหม
พอดีเรามีธุระไปก่อนนะ
และพิษของมัน ก็เจ็บแสบ ปวดร้อน ทรมาน จนอาจทำให้คุณ ขาดใจตายได้เลย
We just have fun baby ในใจคิดอะไรทำดีปล่อยตามหัวใจ lady จะทำอะไรคิดทำไม have fun yeah
สำหรับฉันไม่มีอะไรที่มันผิดแค่เวลานี้มันต้องมันเพราะว่าเครื่องมันติดแต่ว่าเธอลองดูไหมฉันน่ะ no limit Bad never sad ฉันจะทำให้ว้าว
ใจมันลองเหมือนไฟ สู่กับพี่แล้วไง
Because we are player player my way and I feel it's true Look into my eyes 'cause you feel it's true I'ma hunt you down so you fall into on top of the shade Don't follow my way and I feel it's true Look into my eyes 'cause you feel it's true I'ma hunt you down so you fall into on top of the shade Don't follow my way and I feel it's true Look into my eyes 'cause you feel it's true I'ma hunt you down so you fall into on top of the shade.
ชีวิตนายนี่มันดราม่าขนาดนี้เลยหรือไง อย่าบอกนะว่าไอ้ที่นายทำไปเมื่อกี้ มันคือการแสดงอะ
แล้วแต่จะคิด
ทำไมนายต้องโกหกด้วยอะถ้าเกิดว่านายอยากเลิกกับเขานายก็แค่บอกเขาไปดินายก็พูดความจริงไปก็จบแล้วนี่
ตอนเธอพูดความจริงในงานแต่งแฟนเก่าเธอ ผลสุดท้ายเป็นไง ฉันเคยบอกเธอแล้ว ว่าคนทั้งโลกนี้เป็นเหมือนกันหมด เรียกร้องจะให้พูดแต่ความจริง แต่สุดท้าย ก็ไม่ได้มีใครอยากฟังความจริงจริงๆสักคน
ถ้าคนเรามันไม่จริงใจต่อกันอะ แล้วมันจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง
ผลประโยชน์อะ สิ่งที่ทำให้คนเราผูกมัดกันไว้อะ ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความจริงใจ แต่เป็นผลประโยชน์ อย่างที่เธอมาหาฉันวันนี้ เธอต้องการผลประโยชน์อะไรเธอพูดมาเลยดีกว่า
ฉัน ต้องการ ให้นาย มาเป็นแฟนฉัน
นั่นไง เธอชอบฉันจริงๆด้วย
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้ชอบนายซะหน่อยฉันเกลียดคนแบบนายด้วยซ้ำ
เชี่ย พูดความจริงด้วยว่ะ
ฉันจะให้นายโกหกครอบครัวฉันว่าเราเป็นแฟนกัน แล้วหลังจากนั้นน่ะ นายจะได้ผลประโยชน์ตามที่นายต้องการ
มันเป็นนักข่าว มึงเป็นนักข่าวที่เขียนข่าวเรื่องบาร์นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่นะครับ ผมเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกเอง เจ้านายผมอะสั่งให้ผมมาทำข่าวเรื่องนี้ แข่งกับสำนักข่าวอื่นนะครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงนะครับ
แสดงว่าเคยมีนักข่าวคนอื่นมาที่นี่ใช่ไหม
บาร์เริ่มสกปรกแล้วนะฮันเตอร์ Big cleaning ได้แล้ว
ขอโทษนะครับคุณลูกค้า จะจัดการทำความสะอาดให้อย่างดีเลยครับ
ทำอะไรผมเลยนะครับ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ขอโทษครับ
ทางเข้าด้านหน้า ด้านหลังอยู่ไหนวะ เข้าด้านหลัง นี่ดาดฟ้าลงมาทางไหน เฮ้ย ถนน ด้านหลังของเราในภูถนน
โอ้ยใจเย็นก่อนครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ
ไม่ฟังแล้ว
คุณลูกค้าครับ
ผมจะฟ้องศาล
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับ
มึงเนี่ยแหละตัวดี ไหนมึงบอกว่าวันนี้ราคาต่ำสุดราคาจะขึ้นได้อีกเด้งหนึ่งไง
คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับ ผมเข้าใจว่าคุณลูกค้าโกรธ แต่ผมขออธิบายให้ฟังก่อนนะครับ จริงอยู่ครับ ที่หุ้นตัวนี้มันกำลังตก แต่ดูจากกราฟมันแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าจากที่มันกำลังตกกราฟกำลังไต่ขึ้น ซึ่งเป็นไปได้ว่ามันจะกลับไปอยู่ในจุดเดิม และมันจะทำให้คุณได้กำไร 1.5 เท่า และจากเงินทุนที่คุณลงไปแล้วเนี่ยด้วยภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันเป็นอยู่แบบนี้ หุ้นตัวเนี้ย ทำกำไรให้คุณไปแล้ว 3%
เมื่อกี้น่านน้ำเพิ่งจะโกหกลูกค้าไปไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้โกหก ผมก็พูดจริงๆว่ามันโตขึ้น 3% แต่ตัวอื่นในท้องตลาดอะ โตขึ้น 5% เท่ากับว่าตัวเนี้ย เป็นตัวที่โตช้าสุดในท้องตลาด มันไม่ใช่การโกหก ผมแค่บอกไม่หมด
โอ้โหแค่นี่มันโคตรเจ๋งเลยอะ
สุดยอดอะ เฮ้ยมาพอดีเลยเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย จะเลี้ยงอาหารลูกน้องคนเก่งซะหน่อย
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยครับบอส
ทานเข้าไปสิลูก ของชอบของหนูนี่นะ
ไม่กินเหรอ
กินพี่
ร้านนี้อร่อยมากเลยนะ
ฉันจะให้นายโกหกครอบครัวฉันว่าเราเป็นแฟนกัน
แกล้งให้ฉันเป็นแฟน เพื่อจะเอามรดก ได้เงินเหมือนกันนะเธอ
ฉันไม่ได้สนใจเรื่องเงินเลย ฉันมีเหตุผลของฉันก็แล้วกัน แต่เอาเป็นว่าเชื่อเหอะว่ามันไม่นานแน่ อาม่าฉันเขาก็สุขภาพไม่ค่อยจะดีแล้ว
แล้วฉันจะได้อะไร
ส่วนแบ่งจากมรดกไงอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ามาเลย ถ้าเกิดว่านายโอเคอะ เรามาทำสัญญากัน ฉันทำสัญญาจ้างงานไว้เรียบร้อยแล้ว นายจะได้ไม่ต้องกลัวว่าฉันจะโกงนาย
ฉันไม่ชอบเซ็นสัญญา แต่มันการผูกมัดตัวเองเกินไป
ถ้าเกิดว่านายไม่เซ็นสัญญาฉันจะมั่นใจได้ไงว่านายจะไม่โกงฉันอะ
แล้วเธอคิดว่าคนอย่างฉันอะ สัญญาฉบับเดียวจะล้างไม่ให้ฉันทำผิดสัญญาได้เหรอ
อานิทาน
ค่ะ
หรือบอกปามาเลยนะ หรือโกหกปาใช่ไหม
นี่ไง ผลของการไม่ได้เลี้ยงลูกเอง ไม่รู้หรือไงว่าลูกโกหกไม่เป็น
ป้ากับมาพอเถอะค่ะ
แล้วไหนล่ะ ไหน แฟนลือที่ว่าอยู่ไหน
พอดีวันนี้เขาติดงานนะคะ
ได้ไง หรือคิดว่าป้าไม่รู้เหรอ เวลาหรือโกหกหรือจามทุกที
แล้วไม่รู้หรือไงว่าตอนนี้ลูกเป็นภูมิแพ้อยู่
ป้าไม่เคยสอนให้ลือโกหกเพื่อหวังเงินแบบนี้นะ
เธอก็ไม่เคยสอนอยู่แล้วนี่เพราะว่าเธอไม่เคยเลี้ยงลูกเลย
มีหน้าล่ะ ลูกถึงได้นิสัยเสียเห็นกันได้แบบเนี้ย คงมาจากลือนี่เองอะ
เห็นแก่ได้เหรอ ใครกันแน่ที่เห็นแก่ได้ มีชู้ทั้งที่มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
ก็ลือบ่นแต่เรื่องเก่าๆแบบนี้ไม่เคยจบเนี่ย ฮะใครจะไปอยู่ด้วยได้ฮะ ไม่แปลกใจเลยนะ ที่อนิทานน่ะแฟนอีต้องทิ้งอีไปไปหาผู้หญิงคนอื่น เพราะลือสอนลูกแบบนี้ไง
นี่คุณ นี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะ
เกี่ยวสิ ลือรู้ไหม ลือสองคนทำอะไรลงไป ถ้าอาม่าจับได้นะ ว่าลือสองคนโกหกเพื่อหวังเงินแบบเนี้ย อัวจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ครอบครัวอัวก็ซวยไปด้วย หรือไปเลยนะ ไปสารภาพกับอาม่า และอย่าลืมบอกอาม่าด้วย ว่านี่เป็นแผนของลือสองคนไม่เกี่ยวกับอัว
เธอจ๋า เอ้า ทำไมมาแถวนี้ไม่บอกล่ะจะได้กินข้าวที่ด้วยกัน เอ้า ปากลับมาป่ะครับ สวัสดีครับ
ใคร
ผมชื่อน้าน้ำครับ แฟนนิทาน
We just have fun baby ในใจคิดอะไรทำดีปล่อยตามหัวใจ lady จะทำอะไรคิดทำไม have fun yeah
สำหรับฉันไม่มีอะไรที่มันผิดแค่เวลานี้มันต้องมันเพราะว่าเครื่องมันติดแต่ว่าเธอลองดูไหมฉันน่ะ
ค่ะ
no limit bad never sad ฉันจะทำให้ว้าว จะทำยังไงก็ไม่อยากแค่ไปทักทาย รู้อยู่แก่ใจไม่
มึงเจอกูแน่ไอ้พวกจังโก้
ฉันว่านะ นายโกหกจนติดเป็นนิสัยไปแล้ว
มันเป็นวิธีเดียวที่ฉันจะอยู่กับคนพวกนั้นได้ โดยไม่เป็นบ้าไปซะก่อน
ใจมันลอยเหมือนไฟ